สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้เต่าทองส่องเทรนกลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งกับผมพี่เป้าเต่าทอง สำหรับเรื่องราวในวันนี้นั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสาวชาวเกาหลีนะครับ เธอมาเที่ยวเมืองไทยโดยลำพังคนเดียว และก็ได้เจอกับน้ำใจที่คนไทยนั้นมอบให้ในยามที่คับขัน จนทำให้เธอนั้นรู้สึกประทับใจอย่างมากถึงกับน้ำตาซึมเลยทีเดียว ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกัน ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณคลิปต้นเรื่องจากช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า DDS Plan นะครับ เธอนั้นเป็นยูทูบเบอร์สาวชาวเกาหลี ซึ่งมักจะเดินทางท่องเที่ยวไปทั่วโลก และชอบที่จะถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ ให้กับผู้ชมทางบ้านได้ดูกัน มาเริ่มเรื่องกันเลยนะครับ สาวเกาหลีคนนี้นั้นผมขอเรียกเธอว่าคุณดีๆแล้วกันนะครับ เธอนั้นเดินทางมาจากประเทศเวียดนาม โดยมีจุดหมายปลายทางที่จะไปเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ประเทศไทยของเรา โดยก่อนที่จะเดินทางไปถึงเชียงใหม่นั้น คุณดีๆวางแผนที่จะแวะเที่ยวจังหวัดลำปางก่อนเป็นเวลา 3 วันนะครับ การที่เธอเลือกมาเที่ยวจังหวัดลำปางนั้น เพราะตั้งใจจะเปิดประสบการณ์ใหม่ๆดูบ้าง ได้ลองท่องเที่ยวเมืองเล็กๆ ที่ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวก และไม่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวมากนัก และในวันนี้นะครับมันเป็นวันที่ 3 ซึ่งเป็นวันสุดท้ายแล้วที่เธอจะอยู่ที่จังหวัดลำปาง โดยเธอนั้นมีแผนจะนั่งรถไฟต่อไปยังเชียงใหม่ในคืนนี้ ส่วนในวันนี้นั้นเธอมีแผนที่จะออกไปเที่ยวยังวัดเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งห่างจากตัวเมืองลำปางไปประมาณ 60 กิโล โดยคุณดีๆนั้นเลือกที่จะเดินทางโดยรถ2แถว เพื่อที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ ต่อมาฉากก็ตัดมาที่คิวรถ2แถวที่จะไปอำเภอแจ้ห่ม เมื่อถึงคิวรถนะครับ คุณดีๆก็ถามโชเฟอร์ว่าจะไปอำเภอแจ้ห่มนั้นราคาเท่าไหร่ พี่โชเฟอร์ก็ตอบว่าถ้านั่งรวมๆกับคนอื่นด้วย ราคาค่าโดยสารก็จะอยู่ที่ 50 บาท คุณดีๆก็ตอบตกลง แต่พี่โชเฟอร์นั้นบอกว่าต้องรอผู้โดยสารคนอื่นก่อน หลังจากนั่งรอไปประมาณ 30 นาทีนะครับ ก็ยังไม่มีผู้โดยสารคนอื่นขึ้นรถมาเพิ่มเติม คุณดีๆก็เลยถามพี่โชเฟอร์ไปอีกว่าเมื่อไหร่รถจะออก พี่โชเฟอร์ก็บอกว่าเดี๋ยวประมาณอีก 30 นาทีนะ คุณดีๆเมื่อได้ฟังเช่นนั้นก็เบื่อกับการนั่งรอนะครับ จึงได้สังเกตว่าใกล้ๆกับคิวรถนั้นมีพิพิธภัณฑ์ประจำจังหวัดลำปางอยู่ เธอจึงบอกกับพี่โชเฟอร์ว่าขอไปเดินเที่ยวพิพิธภัณฑ์ก่อน แล้วจะกลับมาให้ทันรถออก จากนั้นภาพก็ตัดมาที่พิพิธภัณฑ์ คุณดีๆได้เดินชมพิพิธภัณฑ์อย่างตั้งใจนะครับ ภายในก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติเมืองลำปาง และการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญและได้มีการทำห้อง simulator จำลอง เหมือนกับการนั่งรถม้าเที่ยวชมเมืองนะครับ ซึ่งคุณดีๆก็บอกว่ามันทำได้ดีเลยทีเดียว เมื่อออกจากพิพิธภัณฑ์แล้ว คุณดีๆก็รีบกลับไปที่รถสองแถว ปรากฏว่าคนก็ยังไม่เต็มอีกเช่นเดิม ตอนนี้ก็ผ่านมาร่วม2ชั่วโมงแล้วนะครับ ตั้งแต่เธอมานั่งรอครั้งแรก จากนั้นพี่โชเฟอร์ก็บอกว่าคนคงไม่เต็มแล้ว จะขอขึ้นราคาจาก 50 เป็น 100 บาท แล้วรถก็จะออกเลย คุณดีๆเธอก็ตอบตกลง หลังจากนั่งรถให้ลมโกกเล่นนะครับ หลับบ้างตื่นบ้าง ใช้เวลาไปกว่า 1 ชั่วโมง 20 นาที แต่แล้วสองแถวก็มาถึงท่ารถที่จะขึ้นไปยังวัดเฉลิมพระเกียรติ โดยระหว่างรอสองแถวนั้น คุณดีๆได้แวะกินผัดไทยที่ท่ารถนะครับ ในราคา 70 บาท โดยคุณดีๆนั้นได้บอกกับผู้ชมว่าพ่อค้าผัดไทยนั้นใจดี ทักทายด้วยความเป็นกันเอง เมื่อสองแถวได้มาถึงนะครับ คุณดีๆก็ใช้เวลาเดินทางจากอำเภอแจ้ห่มไปยังวัดเฉลิมพระเกียรติอีกประมาณ 30 นาที เมื่อไปถึงทางเข้าวัด คุณดีๆก็บอกกับผู้ชมว่า ค่าตั๋วเข้าชมมีราคาแพงสูงถึง 490 บาทสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ แต่สำหรับคนไทยนั้นคิดเพียง 30 บาท แต่เมื่อเทียบกับวิวสวยๆ ที่เธอได้เห็นในรูปมาก่อนหน้านี้ เธอก็คิดว่ามันคงคุ้มค่าที่จะจ่ายในราคานี้ จากนั้นคุณดีๆก็ต้องเดินต่อไปอีกนะครับ จนถึงยอด เจ้าหน้าที่ก็เตือนว่าให้ลงมาก่อน 5 โมงเย็น เพราะที่นี่จะปิดแล้ว สำหรับวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ เป็นวัดเล็กๆ เพิ่งสร้างมาได้ไม่นานประมาณ 20 ปีนี้เอง จากนั้นคุณดีๆเธอก็ได้ปีนไปจนถึงยอดนะครับ พร้อมกับชมวิวทิวทัศน์ เดินดูบรรยากาศรอบๆวัด ดูเจดีย์สีขาว แวะไหว้พระ ตีระฆังเรียบร้อย เธอก็ลงมาโดยใช้เวลาทั้งหมดไปประมาณ 1 ชั่วโมง คุณดีๆบอกว่าเธอชอบบรรยากาศที่นี่มันเงียบสงบดี แต่ติดตรงที่การดูแลรักษาความสะอาด และขยะบริเวณรอบๆวัดนั้นไม่ดีเท่าที่ควร หากเทียบกับราคาค่าเข้าที่สูงพอสมควร และจุดพีคของเรื่องมันอยู่ตรงนี้ครับ เมื่อคุณดีๆนั่งรถลงมาจากวัด เพื่อมาต่อรถสองแถวกลับไปยังอำเภอแจ้ห่ม และหารถเพื่อต่อไปยังตัวเมืองลำปาง ซึ่งขณะนั้นก็เป็นเวลาใกล้จะเย็นแล้ว มันจึงเป็นเรื่องที่วุ่นวายพอตัวเลยทีเดียว คุณดีๆได้บอกกับผู้ชมว่า วิธีจะกลับเข้าตัวเมืองลำปางนั้นมี 3 วิธีก็คือ วิธีแรกนั่งรถสองแถวเข้าตัวอำเภอแจ้ห่ม เพื่อต่อรถเข้าตัวเมืองลำปาง วิธีที่ 2 ก็คือเหมารถกลับเข้าลำปางเลย ซึ่งก็น่าจะแพงเอามากๆ ส่วนวิธีที่ 3 ก็คือโบกรถคันอื่นและขอติดรถไปด้วย แต่ด้วยความโชคดีนะครับ ในระหว่างที่นั่งรถลงมาจากเขา คุณดีๆได้สนทนากับพี่ๆคู่รักชาวไทยคู่หนึ่ง ซึ่งปกติพวกเขานั้นจะอยู่ที่อังกฤษ แต่ช่วงนี้ได้แวะมาพักผ่อนที่เมืองไทยพอดี โดยพี่ๆคนไทยเมื่อรู้ว่าเธอนั้นมาเที่ยวคนเดียว และก็ยังไม่รู้ว่าจะกลับเข้าตัวเมืองลำปางยังไง พวกเขาจึงได้บอกกับเธอว่า พวกเขานั้นกำลังจะเข้าตัวเมืองลำปางพอดี จึงชวนเธอติดรถไปด้วย แต่จะขอแวะเที่ยวที่บ่อน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนกันก่อน แล้วจึงค่อยเข้าตัวเมืองลำปาง เมื่อคุณดีๆได้ยินเช่นนั้นก็ถึงกับโล่งอกนะครับ เพราะตัวเธอเองก็ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะกลับเข้าตัวเมืองลำปางยังไงดี พร้อมกับตอบตกลงกลับไป คุณดีๆยังได้บอกกับผู้ชมอีกว่าในตอนแรกนั้นเธอคิดว่าจะเดินลงจากเขาไปเรื่อยๆ เพื่อจะให้ถึงอำเภอแจ้ห่มด้วยซ้ำ ต้องขอขอบคุณพี่ๆคนไทยที่มีน้ำใจกับเธอในครั้งนี้ ซึ่งหากไม่ได้พวกเขา ตัวเธอเองยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง และในระหว่างที่ติดรถมานะครับ พี่ๆคู่รักคนไทยก็ยังใจดีคูณ2แบ่งแอปเปิลให้กับคุณดีๆได้กินอีกด้วย จากนั้นเมื่อมาถึงบ่อน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนนะครับ คุณดีๆก็ได้เดินชมบรรยากาศ พร้อมกับลงจุ่มน้ำร้อนอย่างสนุกสนาน แถมยังได้ลองต้มไข่ในน้ำแร่อีกด้วย หลังจากนั้นเมื่อเธอกลับมาถึงตัวเมืองลำปาง คุณดีๆก็ถือโอกาสเดินชมตลาดนัดในตอนกลางคืนอีกครั้งหนึ่ง และเธอได้เดินผ่านสะพานสีส้มกลางเมืองลำปาง ซึ่งเธอบอกว่ามันสวยงามมากในตอนกลางคืน ท้ายที่สุดแล้วนะครับ คุณดีๆได้ตัดสินใจนอนที่ลำปางเพิ่มอีกหนึ่งคืน พร้อมกับเปลี่ยนแผนที่จะไปเชียงใหม่ในวันรุ่งขึ้นแทน ก่อนจะจบคลิปนะครับ คุณดีๆได้บอกกับผู้ชมว่า ทริปเที่ยวลำปางในครั้งนี้ เธอได้เที่ยวเกือบครบทุกที่ และโชคดีมากๆที่เจอพี่ๆคนไทยใจดี พาติดรถลงเขามาด้วย แถมยังได้ไปเที่ยวบ่อน้ำร้อนที่แจ้ซ้อน ที่เธอนั้นอยากไปมากๆเป็นของแถม ต้องขอขอบคุณน้ำใจคนไทยอย่างมากจริงๆ และเธอก็ได้ทิ้งท้ายอีกไว้ว่า โดยรวมแล้วลำปางเป็นเมืองที่มีบรรยากาศดี เงียบสงบไม่วุ่นวาย แต่ติดปัญหาตรงความไม่สะดวกของการเดินทางด้วยรถโดยสารประจำทาง และมันจะดีกว่า ถ้านักท่องเที่ยวนั้นจะเช่ารถไว้เที่ยวเองส่วนตัว ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของนักท่องเที่ยวสาวชาวเกาหลี ที่ประทับใจในมิตรภาพและน้ำใจที่ได้รับจากคนไทย จนถึงขั้นกับน้ำตาซึมเลยทีเดียว ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับคลิปนี้ ก็สามารถส่งคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ก่อนจะจากกันไปนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเต่าทองส่องเทรนกันด้วย สำหรับวันนี้ผมพี่เป้าเต่าทอง ต้องขออนุญาตลาทุกท่านกันไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ